ช่วยเมตตาและฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ away นโยบายหลักคือ how to make you smile ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า ต้องการจะให้ฉันดูดีใครใครๆก็ wanna be อยากจะดูเป็นเธอ I see Oh no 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 แต่เป็น ไอ จี มันก็เป็นรูปที่มี ก็มีฉันคนหนึ่งจะกล้าดูใจในจอแต่ฉันจะขอโอกาสลองเธอมาเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาและฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Away twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลและจะคอยเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า นะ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  นะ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  นะนะนะ Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าผมจะมันเธอนั้นเป็นจะยืนหลับแต่ว่าวันที่ไกลอาจจะให้และเช้าอยากได้อะไรฉันก็บอกเธอได้เลยนโยบายเราจริงๆ you do everything you say I I เธอไม่ใช่มาฉันรีบส่งให้นะ ลองลงไม่มาสักเธอฉันให้คุณทุกเวลา ลองเธอมาเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Away twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลและจะคอยเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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  นะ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  นะนะนะ Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า ช่วยเมตตาและฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Away twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลและจะคอยเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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  นะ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  นะนะนะ Very happy on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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  นะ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  นะนะนะ ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า สวัสดีครับ หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพลัน Oh, I'll be like this. Is there um, international fans here? If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, clap your hand. Uh, what next? If you're happy and you know, really want number to show. If you're happy and you know, clap your hand. ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ใน Impact Arena นะครับผมก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ ครับผม คือใครๆได้เจอผมใน fan benefit แล้วบ้าง คือผมก็ไม่กล้าเข้าไปในทวิตเตอร์เลย เพราะว่า คนก็จะแซวว่า น้องโฟร์ทหล่อจังเลย น้องโฟร์ทหล่อเหมือนนกหัวขวานเลย แหม ให้เกียรติหนังหัวที่ยอมเป็นสีน้ำชั่วโมงด้วยนะครับผม ครับผมก็อยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆดูแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็น หลายครั้งแล้วนะครับที่ได้มีโอกาส เป็น เด็กคนหนึ่งที่ได้ขึ้นเวทีนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆก็เลยอยากทำอะไรให้เซอร์ไพรส์นะครับเมื่อกี้ก็เป็นเทคะแนนนะครับเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นเวอร์ชันแบบ ฮาวายฮาวายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับชอบไหมครับ ชอบเพลงหรือชอบโฟร์ท ไม่ได้ยิน โอเคดีใจฮะ เมื่อกี้มีคนบอกชอบไอ้นกหัวขวาน ไม่ใช่ใช่ไหม ครับผม เพลงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาคนดูฝั่งนู้นดีกว่าอ่าเห็นหน้าเห็นตาหน่อย อะไรนะ เอาพี่สี่ละ พี่นกหัวขวาน ครับผมเอ้ยลืมไหม โอ้ ตาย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  ลืมไหมลืมไหมขอโทษทีครับ อ่า นี่นะนี่ แฟนคลับสนับสนุนมานะครับผม นี่ แฟนคลับน้องโฟร์ทสนับสนุนมาขอบคุณมากนะครับที่ให้ใช้ไมค์นี่มี in-ear ด้วยเห็นไหม อยากจะถอดหมวกอะแต่ว่าหมวกมันไม่ อะไรนะ ผมมีเพลงผมมีเพลงต้องถอด ถอด ครับผม ครับผม อยากรู้ว่ามีใครรู้จักเพลงซึมซับไหมครับ Jobless ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะร้องตามได้ ไหนเราลองมาซาวเสียงแล้วก็เข้าเพลงกันดีกว่า ใช่ไหม ทำไมเงียบๆใจผมก็เริ่มสั่นแล้วนะ ยอดวิวก็สี่ล้านห้าล้านอยู่นะครับ อ่ะ ฉันจะบอกรักให้เธอฟัง นำความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง ให้ซึมซับเข้าไปในใจ ให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอก จนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน ให้ซึมซับเข้าไปในใจ จนเธอนั้น เลย บอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันต้องกล่าวทุกวันไม่มีวันเว้นวันพูดว่ารักทุกๆวันสำคัญพูดจากวันจันทร์จนไปถึงวันจันทร์รักของผมมีมากกว่าเม็ดทรายมากเกินกว่าคำใดจะบรรยายถ้าลืมแดดโลกหลอมละลายรักกับผม no tears no cry ถ้าเธอเป็นโลกผมก็เป็นพระจันทร์ถ้าเป็นกลางวันผมก็เป็นกลางคืนเพราะว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะหลับหรือว่าตอนตื่นพูดว่ารักยิ่งมหาสมุทรพูดว่ารักที่รักที่สุดไม่มีวันหยุดแม้จะต้องห่างความรักยังอยู่ไม่มีวันจากไป ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันเป็นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย จนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย ใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉันจะ feel ไม่พอเขาไม่นิดไม่นิดจะไม่รู้เป็นอย่างไรใกล้กันอย่างนี้จะตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes again มองไม่รู้ว่าคงไม่ไหว Baby come get some more ฉันพยายามไม่คิดอะไรทุกครั้งที่เจอกันรู้ไหมความคิดของฉันกับใจมันเริ่มไม่สัมผัสแค่ตอนที่เธอนั้นเดินเข้ามาแค่เพียงบางเงียบไปมองสบตาทุกนาทีที่อยู่ใกล้ๆ Feel your body next to mine. Your hips moving side to side for me. เธอต้องการให้ฉันเข้าไปเธอก็รู้ว่าอันตรายช่วยบอกทีว่าฉันต้องหยุดตรงไหนใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉัน feel ไม่พอเขาไม่นิดไม่นิดจะไม่รู้เป็นอย่างไรใกล้กันอย่างนี้จะตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes again มองไม่รู้ว่าคงไม่ไหว Baby come get some more.
แม้ว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรแต่เธอทำให้ใจของฉันนั้นละลาย I can feel the fire just of your touch. แค่คิดข้างใน
ทุกนาทีที่อยู่ใกล้ๆ Feel your body next to mine. Your hips moving side to side for me. เธอต้องการให้ฉันเข้าไปเธอก็รู้ว่าอันตรายช่วยบอกทีว่าฉันต้องหยุดตรงไหน
Could you feel it?
ใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉัน feel ไม่พอเขาไม่นิดไม่นิดจะไม่รู้เป็นอย่างไรใกล้กันอย่างนี้ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes again รู้ว่าคงไม่ไหว Baby come get some more. Side to side, side to side, side to side, side to side. ใกล้กันอย่างนี้ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes again มองไม่รู้ Hold me right, don't be a yes or no.